สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับช่อง Station โซเหล่นะครับผมวันนี้ก็จะพามาชมบรรยากาศลานจอดรถด้านหลังของสถานีขนส่งผู้โดยสารจังหวัดสุรินทร์นะครับผม นะครับผม ก็ที่นี่นะครับก็เป็นลานจอดรถทัวร์นะครับผมก็จะมีรถทัวร์นะครับหลากหลายเส้นทางนะครับผมก็ มาจอดที่ ตรงนี้นะครับผมที่เห็นอยู่ตรงนี้นะครับก็มีรถทัวร์ของบริษัทสมบัติทัวร์นะครับสาย31นะครับผม สุรินทร์กรุงเทพนะครับผมสาย31สุรินทร์กรุงเทพนะครับเป็นรถปรับอากาศชั้น1นะครับผมก็ส่วนมากรถสมบัติทัวร์ก็จะ สามทุ่มครึ่งนะครับผม เนี่ยนะครับก็เป็น รถทัวร์นะครับผมเดี๋ยวพาเดินชมบรรยากาศนะครับผม รถทัวร์นะครับที่ ลานจอดรถนะครับผมก็มีบริษัทสีมงคลทัวร์นะครับก็สาย563นะครับผมนะครับก็ ไปโคราชนะครับผม บุรีรัมย์นะครับผมเส้นนี้นะครับผม นะครับผม ร้อยเอ็ดเมืองสวงนะครับผมร้อยเอ็ดเมืองสวง ก็จอดตรงนี้นะครับรถร้อยเอ็ดนะครับผมก็จะมีตั้งแต่ตี 5นะครับจนถึง5 โมงเย็นนะครับผมตั้งแต่ตี 5จนถึง5 โมงเย็นนะครับผมใครที่จะเดินทางไป เมืองสวงร้อยเอ็ดสุวรรณภูมินะครับผมก็สามารถ ใช้บริการได้นะครับผมมีตั้งแต่ตี 5นะครับจนถึง5 โมงเย็นนะครับผมนะครับอันนี้ก็เป็นบรรยากาศ ที่ลานจอดรถบขส.สุรินทร์นะครับผม ก็พาเดินชมบรรยากาศนะครับรถทัวร์ก็จะมาจอดพักแล้วก็เตรียมออกคิวนะครับผม นี่รถทัวร์สาย274นะครับผม ก็จะมีรถทัวร์สาย274นะครับนี่ก็ไป โคราชนะครับผม ไปโคราชนะครับผม เนี่ยรถทัวร์ไปโคราช ใครจะไปโคราชก็ไปได้นะครับ274นะครับผมอันนี้ก็จอด พร้อมกันนะครับมีทั้งป.1 และป.2 นะครับผมรถโคราชนี้นะครับผมก็จะมีตั้งแต่เวลาตี 5:40 จนถึง5 โมงเย็นเหมือนกันนะครับผมก็จะใช้เวลาในการเดินทางโดยประมาณ4 ชั่วโมงนะครับผม ใครจะไปโคราชนะครับก็สอบถามข้อมูลการเดินทางได้นะครับผม อันนี้ก็เป็นบรรยากาศลานจอดรถทัวร์นะครับที่ สถานีขนส่งผู้โดยสารเทศบาลเมืองสุรินทร์นะครับผมก็จะมีรถทัวร์ หลากหลายเส้นทางนะครับก็ จะเข้ามาจอด พักที่นี่นะครับผมเนี่ยก็จะเป็นลานจอดรถทัวร์นะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับผม ลานจอดพักรถทัวร์นะครับผม บรรยากาศที่จอดพักรถทัวร์นะครับ ก็จะอยู่ทางด้านหลังนะครับผมด้านหลังนะครับผมตรงนี้ก็ยังเป็นที่ตั้งของสำนักงานนะครับของบริษัทสมบัติทัวร์นะครับผมก็เนี่ยครับผมก็สามารถซื้อตั๋วได้นะครับที่ตรงนี้นะครับผมตรงที่แอดยืนอยู่นะครับผมก็จะเป็นที่ ซื้อตั๋วของบริษัทสมบัติทัวร์นะครับผมเนี่ยถ้าเราไปจากมองตรงนี้ไปนะครับผมก็จะเป็นบขส.นะครับเราเดินตรงไปนะครับก็จะเป็นบขส.นะครับซึ่งตรงนี้ก็จะอยู่ทางด้านหลังของบขส.นะครับผม ตรงนี้ก็จะมี ร้านค้านะครับผมร้านค้านะครับร้านค้า เยอะเลยนะครับตรงข้างหลังนะครับผมก็ ใครที่จะ มาสอบถามหรือมา รับสินค้าบางครั้งนะครับผมก็สามารถรับได้ที่ลานจอดพักรถทัวร์ก็ได้นะครับแต่ต้อง เป็นเวลาที่เข้ามาถึงนะครับผมถ้าเป็นเวลาพักนะครับผมก็อาจจะ ไม่สะดวกนะครับผมในส่วนตรงนี้นะครับผม อันนี้ก็ เป็นลานพักรถทัวร์นะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับผมที่บขส.สุรินทร์นะครับผมใครที่จะ เดินทางไปไหนใกล้ไกลนะครับก็ต้องมีการวางแผนข้อมูลให้ดีๆนะครับผมในส่วนตรงนี้นะครับผมก็จะ ดีเป็นที่สุดนะครับเพราะช่วงนี้เป็นหน้าฝนนะครับผมใครที่จะเดินทางนะครับผมก็ต้องมีการเผื่อเวลาไว้ให้ก็จะดีที่สุดนะครับผม บรรยากาศที่ ลานจอดรถนะครับเช้าๆนะครับผมบรรยากาศยามเช้าๆบรรยากาศยามเช้าๆนะครับ ให้ชมบรรยากาศนะครับผม ก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมก็มาชมลานจอดรถทัวร์นะครับผม ก็ให้ชมลานจอดรถทัวร์ยังไงใครที่จะ เข้ามานะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับช่อง Station โสเหล่ในการทำคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ